นี่ก็สวนผักละครับผม เดี๋ยวมาแอ่วไฮ่แอ่วสวนเนาะ พามาผ่อบรรยากาศครับผม งามขนาด นี่มาคุกิ่งครับ <laughs> เป๋นเจ้าไฮ่เจ้าสวนละบ่าเดี่ยว โอ้ บรรยากาศดีครับวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส ปุ้นก็จะเป๋นวิวในตั๋วเมืองนะครับเนาะ <laughs> ใครอยากจะแอ่วก็มาแอ่วได้นะครับ ติดต่อมาเลย แอ่วฟรีครับ แต่ออกก้าเดินทางคนเดียว <laughs> นี่ก็น้องผมครับ ใก้เถิงฝั่งละหน้อย โบกมือทักทายกล้องหน่อยเหรอ <laughs> ปุ้นเนาะ กล้องผมอาจจะบ่ชัดนะครับ แต่หันวิวเมืองคือขนาดครับ นี่ท้องฟ้าแจ่มใส ผักละยังบ่ตันได้ออกเลยครับ เดี๋ยวนี้ก่ำลังลิดกิ่งใหม่ครับผม ฮะ มาแล้วบ่ มีตางรถเข้ามาเถิงสวนเลยนะครับ นั่นก็ป้อผมก็ก่ำลังเข้ามาหั้น มาจ้วยกั๋นคุ วันนี้ป้อหื้อพ่นยาด้วยครับ พ่นหื้อใบมันลัวะนะ โอเคครับ พามาผ่อบรรยากาศคร่าวๆ เนาะ บนสวนผักละ ไฮ่ก็กว้างอะละอยู่ครับ ลงไปแถวลุ่มปุ้น แต่ก็บ่ได้เอาหื้อผ่อ <laughs> เดี๋ยวไว้เยียะก๋านแล้วก่อนครับ เดี๋ยวไว้มาอัดคลิปลงไปหื้อใหม่ โอเคครับ งั้นขอยั้งคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยเน่อ